สวัสดีครับผม พ้อผมคือเก่าครับ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าครับ ใส่บ่วงไว้ห้าหลัง ค่ำครับ ใส่ค่ำเลยครับ บ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนใส่ครับ พอดีไปเลี้ยงงัวแล้วเห็นนะครับ ก็เลยได้ใส่ไว้นะครับ ไปเบิ่งตอนยามนี่ครับ ว่าสิหมานบ่ มันควัดใหม่ๆ เลยนะครับ ไปเลยครับ ครับ มาพาเบิ่งหลังแรกครับ หมานบ่มื้อนี้ ครับ หมายเฮา หมายข้างทางก่อนครับ หลังแรก เบิ่งไปนำกันเลยครับ ผมก็พอจะมาคือกันครับ โอ้ บ่ถืกพี่น้อง บ่ตำเลยครับ นี่นะ ของมันออกมาจากท่อนี่นะครับ เอาหลังต่อไปเลยครับ ผมถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพร้อมครับ บรรยากาศหม่องนี้เป็นหม่องหมายสองนะครับ หลังที่สองที่ใส่นะครับ ของมันยังใหม่ๆ นะครับ ใส่ละบ่วง โอ้ ยังคือเก่าครับ เห็นบ่พี่น้อง ยังคือเก่าครับ เอา สองหลังเลยครับ เหลือสามหลัง หลังที่สามครับ หมายก็คือข้างป่าอ้อยนะครับ มื้อนี้บรรยากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เบิ่งหลังสามครับ เบิ่งไปพร้อมกันเลยครับ เป็นยังไง อยู่ใส่ละบ่วง โอ้ นี่ครับ นี่ นี่ โอ้ บ่ถืกครับ บ่ถืก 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 โอ้ มึงมันขอดกินครับ เอา เหลือสองหลังสุดท้ายครับ เหลือสองหลังครับ ว่ามันสิไปถืกอยู่หลังสุดท้ายพุ้นบ่ เหลือสองหลังครับ โอ้ย แม่นบ่น้อมื้อนี้ เอา มันหมานแน่ๆ ครับ เบิ่งบรรยากาศครับ พอดีหม่องนี้เป็นเพิ่นบ่ทันได้ไถนะครับ พอดีเอางัวมาเลี้ยงนี่เนาะ ไอ้ซองเบิ่งน่ะมันพอดีพอดีนะครับ เอา หลังสี่ หลังที่สี่ครับ มันมีหนูอยู่เลยครับ มันสิถืกบ่วงให้บ่ โอ้ เบิ่งมันขวัดครับ เบิ่งมันเอาอ้อยมาสะไหม เบิ่งครับ ร่องรอยมัน มันมีครับนี่ นี่ละบ่วง โอ้ ยังคือเก่าครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ หลังสี่ครับ ผ่านไป ผ่านไปซื่อๆ เลย เอา หลังสุดท้ายครับ ถ้าบ่ถืกก็ถือว่าพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ตื่นเช้านำกันครับ บ่หมานให้อยู่บ่ หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย นี่ครับ พ่น หลังสุดท้าย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย พาไปเบิ่งครับ โอ้ เรียบร้อยครับ หลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับ บักใหญ่เลยครับ อันนี้ บักใหญ่เลยครับ เบิ่ง อันนี้ ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ เดี๋ยวๆ ตั้งกล้องดีๆ ก่อน มันสิขาดเด้นี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย บักใหญ่เลยครับ ใหญ่เลยพี่น้อง เอา ถอดเกิบบูทพี่น้อง เกิบบูท ถอดบูทคมไว้ก่อนนะครับนะ กันแน่ โอ้ ครับพี่น้อง นี่มาแล้วพี่น้อง นี่มาแล้ว นี่ครับ ร้อยนะครับ หนูเถิกพี่น้อง หนูเถิก นี่ครับ โอ้ บ่ได้ว่าเด้อครับ บาดนี้ ขัวครับ นี่ครับ เอา นี่ครับพี่น้อง โอ้ ไป เฮาไปถ่ายเทื่อสุดท้ายอยู่เถียงครับ เอาครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ ถือว่าหมานครับมื้อนี้ หนึ่งแต้ม ห้าหลัง ขั่วครับ บ่ขั่วก็ปิ้งนั่นแหละ ย่างก้อยก็ได้ครับ เอา หนูนาครับ ป่าอ้อย มันหมานครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สั้นๆ ครับ สวัสดีครับผม